สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ ทาง GPX นะครับได้จัดหนักกับโปรโมชั่นของ Demon 150 GR FI และก็ Demon GR 200R รับ voucher สูงสุดถึง 7,000 บาท ทาง GPX นะครับได้จัดโปร 2.2 ข้อเสนอแรงร้อนเกินพิกัด เอาใจสาวก Demon กับ 2 รุ่นสุดฮอตนะครับแห่งตระกูลปีศาจ ซึ่งทาง Demon 150 GR FI จะได้รับฟรี voucher 7,000 บาท ฟรีทะเบียนพรบ และก็รุ่นยอดนิยมอย่าง Demon GR 200R นั้น จะได้รับฟรี voucher 4,000 บาท และก็รับฟรีทะเบียนพรบนะครับสำหรับผู้ที่จองรถทั้ง 2 รุ่นผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ ภายในวันที่ 2-20 กุมภาพันธ์ 2021 นี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งสามารถจองโปรโมชั่นได้ผ่านทาง www.gpxthailand.com ครับ และก็หัวข้อที่เราจะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ จะเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของทางค่าย Yamaha นะครับ หลังจากที่ทางคู่แข่งเบอร์หนึ่งอย่าง Honda เนี่ยนะครับ ได้ทำการเปิดตัวทั้ง All New Forza 350 แล้วก็ All New Forza 250 กันไปแล้ว แต่ก็เป็นกระแสที่ร้อนแรงมากๆในตอนนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ESP Plus ลูกใหม่ทำให้มีการวิเคราะห์กันว่าทาง Yamaha เองเนี่ยก็ได้เตรียมแผนที่จะรับมือตรงนี้ไว้ด้วยเช่นกันครับกับ XMAX รุ่นใหม่นั่นเอง ด้วยหลักฐานอ้างอิงที่สำคัญก็คือ มีการพบเจอรหัสสินค้าอย่าง B74 ซึ่งคาดการณ์นะครับว่าจะเป็นรหัสของ Yamaha XMAX รุ่นใหม่ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เราจะยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่ามันจะเป็นการปรับใหม่แบบ All New หรือว่าการปรับแบบ Minor Change แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของฟีเจอร์ และก็อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับที่จะได้รับการอัปเกรดกันขึ้นมา มีรายงานว่าทาง Yamaha เองนั้นกำลังทดสอบระบบช่วงล่างใหม่ของ XMAX นะครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะมีการติดตั้งโช้คอัพของแบรนด์ KYB รุ่นใหม่ ที่เหนือกว่าเดิมนะครับมาให้กับตัวรถ แล้วก็เราอาจจะได้ลุ้นการติดตั้ง sub tank ด้านหลังมาให้เหมือนกับรุ่นน้องอย่าง NMAX เวอร์ชันอินโดนีเซียด้วย และก็ที่สำคัญนะครับ มีความเป็นไปได้อย่างมากในเรื่องของระบบ Y-Connect สำหรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับหน้าจอแสดงผล ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างไรกันแน่ แต่เชื่อว่าในช่วงปลายปี 2021 นี้ หรือไม่ก็ต้นปี 2022 ข้างหน้า เราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวตรงนี้ที่ชัดเจนมากขึ้นแล้ว เพราะถือว่าเป็นช่วงอายุของสินค้านะครับ ที่เหมาะสมเอามากๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วย ส่วนทางด้านรถสปอร์ตของทาง Yamaha นะครับ ก็มีกระแสข่าวลือ แล้วก็มีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้น่าสนใจนะครับ เกี่ยวข้องกับ All New Yamaha YZF R3 แล้วก็ R25 นะครับ จากทางเว็บไซต์ 7leopo7.com ว่ามันจะมีการปรับปรุงเครื่องยนต์กันใหม่ ซึ่งประเด็นนะครับที่น่าสนใจมากๆก็คือในเรื่องของการเตรียมที่จะนำเอาการจุดระเบิดแบบ cross plane มาใช้ ถึงแม้ว่าทางคาวาซากิเองนั้นจะกำลังไปได้สวยมากๆนะครับกับ Ninja ZX25R 4 สูบที่เปิดตัวในปีที่ผ่านมา แต่ก็ดูเหมือนว่าทาง Yamaha เองนะครับยังคงจะมุ่งมั่นกับ All New YZF R3 หรือว่า R25 โฉมใหม่ ในรูปแบบของเครื่องยนต์ 2 สูบอยู่ดี แต่จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเทคนิคการออกแบบเครื่องและก็การจุดระเบิด มาเป็นแบบ Cross Plane Crankshaft เช่นเดียวกันกับของ MT-07 ที่เลื่องชื่อนะครับ ซึ่งลักษณะของการจุดระเบิดเครื่องยนต์แบบนี้จะเป็นการจุดแบบไม่สม่ำเสมอกัน แต่จะส่งผลให้อัตราเร่งนั้นยอดเยี่ยมมากขึ้น บิดเป็นมานะครับ ขี่สนุกมีเสียงเพราะๆแบบเป็นเอกลักษณ์นั่นเอง ซึ่งนับว่าเป็นปรัชญาในการออกแบบเครื่องยนต์ที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว นอกจากในเรื่องของเครื่องยนต์แบบ cross plane 2 สูบแล้ว อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทางแหล่งข่าวได้วิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ ก็คือระบบวาล์วแปรผัน VVA นะครับ ซึ่งความจริงแล้วตรงนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจมากนัก เพราะรุ่นน้องอย่าง YZF R15 ก็ยังมีการติดตั้งมาให้ เพื่อให้อัตราเร่งนั้นมีความสม่ำเสมอในทุกๆย่านความเร็วนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วหากว่าจะเป็นจริงตามข่าวลือตรงนี้นะครับ ก็ต้องนับว่ามันจะเป็น All New Yamaha YZF R3 หรือว่า R25 ที่สนใจเอามากๆ เพราะ character ของเครื่องยนต์นั้นจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงนะครับ แต่ก็น่าจะสู้กับ ZX25R แบบ 4 สูบและสนุก ด้วยการทำราคาที่ต่ำกว่าในระดับที่แตกต่างกันแบบจริงจังเลยนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามเชื่อว่าในปีนี้นะครับ เราน่าจะยังไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวของ All New Yamaha YZF R3 หรือว่า R25 ตรงนี้ อย่างเร็วที่สุดก็น่าจะเป็นในช่วงปี 2022 ข้างหน้าครับ สุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในทอล์คครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge